สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเวทินชาติกุลครับและนี่คือ Talk to Way ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรียกได้ว่าไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกันแล้วครับ สำหรับคุณโบณัฐฐากับม็อบ ปลดแอก หรือ ขบวนการนักวิชาการที่เป็นเครือข่ายเป็นแนวร่วม กับม็อบปลดแอกเพราะ การโพสต์ในสองครั้งหลังนะครับอาจจะไม่ใช่ครั้งล่าสุดแต่เป็นครั้งหลังๆของคุณโบณัฐฐาเนี่ยถือว่าเป็นการ ประกาศศึกประกาศสงครามประกาศความแตกหักกับกลุ่มม็อบปลดแอกกับกลุ่ม นักวิชาการหรือกลุ่มนักกิจกรรมที่เคยร่วมเคลื่อนไหวทางการเมืองมาด้วยกันยาวนาน แบบชนิดเรียกว่า ตัดบัวไม่ให้เหลือใยตรงนี้มีผลถึงทิศทาง และความเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นในบ้านเราโดยเฉพาะ ในหมู่ฟากฝั่งของกลุ่มที่เมื่อก่อนเคยแพ็คเคยอยู่ด้วยกันอาจจะเรียกว่าเป็นฝ่ายค้าน กับฝ่ายที่ต่อต้านสถาบันเนี่ยแพ็ครวมตัวกันอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกฝ่าย โดยเฉพาะฝ่ายที่เป็นฝ่ายค้าน หรือฝ่ายต่อต้านสถาบันนั้นเนี่ย จะต้อง แสดงตัวแสดงตนแสดง ภาษาทางการตลาดเขาเรียกว่า positioning ของตนเองให้ชัดเจนแล้วครับ อ้าวไปดูกันนะครับท่านผู้ชม ต้องถือว่าไม่ปกตินะครับเรื่องนี้ และก็เป็นความไม่ปกติที่มีนัยยะสำคัญเป็นอย่างยิ่งไปดูที่รายละเอียดเนื้อหากันก่อนนะครับการโพสต์2ครั้ง หลังนะครับของคุณโบณัฐฐาเนี่ยครั้งแรกเกิดขึ้นวันที่ 22 ธันวาคม 2563 ครับท่านผู้ชมคุณโบณัฐฐาโพสต์บอกว่า ขออนุญาตอ่านนะครับจะให้สังคมเข้าใจปัญหา 112 เราจะพูดถึงแต่การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตไม่ได้เราต้องยอมรับด้วยว่าคนที่ทำผิดร้ายแรงจริงก็มีและเราต้องมีข้อเสนอในการปกป้องสิทธิ์ของทุกคนอย่างไรมันถึงจะแฟร์ เขาถึงจะฟัง นี่อยากให้เน้นตรงนี้นิดนึงครับเราต้องยอมรับด้วยว่าคนที่ทำผิดร้ายแรงจริงก็มีตรงนี้ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมว่านี่คือการโพสต์ของโบณัฐฐา โบณัฐฐาคนที่เคยทำแคมเปญ ปล่อยไผ่ดาวดินซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่โดน จับกุมในคดีมาตรา ในการแชร์ข่าว เกี่ยวกับพระราชประวัติที่ถูกบิดเบือนไป ติดคุกแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วแล้วก็ไม่สำนึกกลับมาเคลื่อนไหวอีกไม่น่าเชื่อครับว่าวันนี้เนี่ยโบจะออกมาพูดว่าต้องยอมรับว่ามีคนที่ทำผิดร้ายแรงจริงซึ่งเป็นคำพูดที่เราจะไม่มีทางได้ยินออกมาจากปากของนายปิยบุตรแสงกนกกุล จะไม่มีทางได้ยินออกมาจากปากของนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ จะไม่มีทางได้ยินออกมาจากปากของนายโรมรังสิมัน จะไม่มีทางได้ยินออกมาจากปากของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือสสของพรรคก้าวไกล คณะก้าวหน้าตรงนี้นะครับเกิดขึ้นในห้วงขณะที่แกนนำม็อบปลดแอกม็อบคณะราษฎรถูกก็เรียกว่าทยอยดำเนินคดี แจ้งความถูกหมายเรียกในข้อหามาตรา 112 กันระนาว ระเนระนาดบางคนโดนเข้าไป 7-8 คดีเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่เขาไม่ได้จับกุมด้วยกฎหมาย มาตรา 112 ก็เรียกว่า ใส่กันไม่บรรยะบรรยัง ราวกับว่าบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปร พอเมื่อรัฐบาล ออกมาบอกว่า นายกออกมาบอกว่าต้องใช้กฎหมายทุกหมวดทุกมาตราก็เท่านั้นแหละครับเหมือนระเบิดลงกลาง ดงแตกฮือกันแล้วก็ถูกทยอยจับโบซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในฟากฝั่งเดียวกันต้องถือว่าเป็นพวกเดียวกันมาแต่ไหนแต่ไรนะครับท่านผู้ชมวันนี้ ออกมาบอกว่าจะพูดแต่เรื่องการวิจารณ์โดยสุจริตที่ปิยบุตรชอบบอกมาพูดนะครับไม่ได้ต้องยอมรับว่ามีคนทำผิดจริงและทำผิดร้ายแรงด้วย นี่คือ ถ้าเป็นระเบิดก็ถือว่าเป็นระเบิดลูกแรกนะครับที่อยู่ๆ โบก็ระเบิดแต่พวกเดียวกันเท่านั้นยังไม่พอครับมีอีกครับท่านผู้ชมเมื่อวันที่ 5 มกราคมเปิดศักราชใหม่ขึ้นมา โบก็ มาอีกแล้วครับโบบอกว่าบอกไว้ล่วงหน้าว่ารัฐบาลไม่ควรไปบ้าจี้หาทางเอาวัคซีนมาฉีดฟรีให้ทุกคนนะคะทรัพยากรต้องใช้อย่างมีเหตุผล ดูเหมือนกับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ไปดูเหตุผลของเธอนิดหนึ่งคุณโบนะครับบอกว่ามีฐานคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์อยู่ค่ะว่าคนมีภูมิคุ้มกันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วโรคระบาดถึงจะหยุดระบาด แล้วมีวิธีแบ่งกลุ่มเรียงลำดับความสำคัญ แล้วเติมจนครบเปอร์เซ็นต์นั้นได้ หากคุณอยู่ในกลุ่มนั้นก็ควรจะได้รับการฉีดฟรีที่เหลือใครอยากฉีดเองก็ไปจ่ายเงินฉีดไป ไม่ได้เป็นปัญหา และไม่ควร มีใครฉวยโอกาสเอาคำว่าความเหลื่อมล้ำมาหากินกับเรื่องนี้ งบประมาณต้องเกลี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประโยคเด็ดนะครับก็คือประโยคที่ว่าไม่ควรมีใครฉวยโอกาสเอาคำว่าความเหลื่อมล้ำมาหากินกับเรื่องแบบนี้นี่คือประโยคเด็ดเพราะ ขณะที่ คุณโบได้ออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ยทางคุณธนาธรทาง ฝั่งที่เป็นกองเชียร์ของม็อบปลดแอกก็ได้โหมกระพือเรื่องวัคซีน อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วในคลิป เมื่อวานนี้คุณธนาธรก็ออกมาพูดในทำนองที่บอกว่ารัฐไม่ได้มีการเตรียมการไม่ได้มีมาตรการในการที่จะจัดการเรื่องการฉีดวัคซีนมิหนำซ้ำนะครับคุณธนาธร ยังบอกว่าวัคซีน 26 ล้านโดสนั้นเนี่ยเพียงพอสำหรับคน 13 ล้านคน เท่านั้นเองเพราะ 1 คนต้องใช้ 2 โดสแล้วคนที่เหลือ จะดำเนินการอย่างไรยิ่งไปกว่านั้นอีกครับท่านผู้ชมธนาธรบอกว่าเนี่ยรัฐไม่ได้เตรียมงบประมาณเอาไว้ถึง 67,000 กว่าล้านที่จะทำให้คนไทยทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนอย่างครบถ้วนนี่คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับออกมาพูด แล้วดูจากที่คุณโบพูดสิ่งที่โบพูดนั้น ตรงข้ามกับที่ธนาธรพูดครับ แม้ว่าจะไม่ได้ออกมาตอบโต้ตรงๆนะครับแต่เป็นการออกมา ตอบโต้โดยหลักคิดเช่นว่ามัน มีหลักฐานหรือมีข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วที่จะชัดเจนว่าคนทุกคนไม่จำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนพร้อมกันหมดจริงๆตัวเลข ที่ปรากฏและหมอออกมาชี้แจงก็คล้ายๆกับที่โบออกมาพูดนะครับคือถ้ามีคน ได้รับวัคซีน 50% ของคน ทั้งหมดอัตราการแพร่ระบาดก็จะ ลดลง อย่างมีนัยสำคัญเพราะภูมิคุ้มกันหมู่นั้นมันจะค่อยๆสร้าง ขึ้นมาเองแล้วที่เหลือก็คือใครอยากฉีดก็ฉีดลำดับความสำคัญตรงนั้นก็คือไปฉีดให้ผู้ที่จะต้องได้รับความจำเป็นก่อนจริงๆสิ่งที่คุณโบโพสต์นะครับก็มีประเด็นเล็กๆน้อยๆอีกเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมบางคนถึงได้สิทธิ์ทำไมหมอถึงได้สิทธิ์ก่อนอะไรยังไงผมถือว่าผมข้ามไปแล้วกันนะครับไม่มาพูดนะเพราะว่าสาระสำคัญที่ โบ โพสต์แล้วออกมาดูแล้วเฮ้ย ทำไมหันปากกระบอกปืนไปที่พวกเดียวกันเองเนี่ยก็คือไม่ควรมีใครฉวยโอกาส เอาคำว่าความเหลื่อมล้ำมาหากินกับ เรื่องนี้ ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม มันทำให้ร้อนคือที่คุณโบพูดหรือโพสต์เนี่ยร้อนอยู่แล้วนะครับธนาพลอิ๋วสกุลบก.ฟ้าเดียวกัน ทำให้มันร้อนยิ่งขึ้นครับเมื่อธนาพลออกมาบอกว่า ปัญหาของโบตอนนี้คือแกพูดไปทุกเรื่องมากเกินไปแล้วปรากฏว่ามีคนแคปเอาข้อความที่ธนาพลเนี่ยโพสต์ว่าโบเนี่ย ไปให้โบ ตรงนี้แหละครับถึงเป็นเรื่องกันขึ้นมา โบก็ออกมาตอบโต้ทันทีครับ ว่า จริงๆก็ค่อนข้างเบื่อกับพฤติกรรมเผด็จการทางความคิดของบก.ฟ้าเดียวกันมาพักหนึ่งแล้วค่ะหลายครั้งและหลายเรื่องแล้วที่มีพฤติกรรมเรียกพวกแบบนี้ ถ้าใช้เหตุผลพูดคุยกันดีๆไม่ได้ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเรื่องนี้มีรายละเอียดและคำแต่ละคำก็มีนิยามของมันถ้าไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องปกติเพราะในโลกก็มีแนวทางที่ต่างกันมากมายแม้แต่ในหมู่บุคลากรสายตรงโบแสดงความเห็นบนเหตุผลของสิ่งที่สนใจศึกษามานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วไม่เคยเอาการเมืองมาปนกับเรื่องนี้มีสิทธิ์จะพูดในพื้นที่ของตนเองและไม่เคยระรานใครหลายอย่างก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นไปตามเหตุผลที่เคยให้ไว้จริงประโยคต่อมาเนี่ยนะครับ เด็ดมากประชาธิปไตยของเราชักจะหน้าตาต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆขออยู่ห่างๆแล้วค่ะกับวัฒนธรรมแบบนี้แล้วก็ออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับ มีตรงนี้นิดหนึ่งท่านผู้ชมครับคุณโบทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าขอบคุณเพื่อนที่แคปมาให้ไม่เป็นไรค่ะโบเห็นปัญหาของ Echo Chamber แบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในที่สุดก็ต้องมีคนมาพูดเรื่องนี้พฤติกรรมเรียกพวกมาด่าที่เกิดขึ้นจนเป็นวัฒนธรรมใหม่มาสักพักใหญ่แล้วนั้นมันได้ทำลายบรรยากาศการแลกเปลี่ยนอย่างสร้างสรรค์จนหลายคนต้องเซ็นเซอร์ตัวเองไม่กล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างเพราะกลัวทัวร์ลงจน Echo Chamber นั้นมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกลบเสียงแห่งความหลากหลายมากมายที่อาจจะเป็นประโยชน์ในการเปิดมุมมอง สุดท้ายเหลือเพียงมุมมองเดียวให้มองวิธีเดียวให้ทำความเชื่อเดียวให้เดินตามใครรู้สึกแบบนี้ก็ขอบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวสังคมมันกว้างใหญ่เกินกว่าที่คิดหากคุยกันได้อย่างเป็นมิตรความหลากหลายนั้นก็จะกลายเป็นต้นทุนทางปัญญาไม่ใช่ความเกลียดชังถือว่าโบณัฏฐา ทิ่มกลับไปที่บก.ฟ้าเดียวกันชนิดความยับเยินที่เกิดขึ้นในกรณีของนายณัฐพลที่ได้รับการเปิดโปงโดยอาจารย์ชัยยันนั้นถือว่าย่อยยับอยู่แล้วเจอดอกนี้เข้าไปก็ยิ่งหนักหนาสาหัสสากรรจ์เข้าไปครับและอย่างที่ผมบอกครับคนที่ออกมาพูดไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นคนที่ ล้วนแล้วแต่เคยยืนอยู่บนฟากฝั่งเดียวกันทั้งสิ้น ผมถามว่าณตรงนี้เนี่ย สิ่งที่โบได้ออกมาพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง มาตรา 112 ที่ออกมายืนยันว่ามีคนทำความผิดร้ายแรงอยู่จริง หรือเรื่องของ วัฒนธรรมเผด็จการที่อ้างประชาธิปไตยหรือคำพูดที่เขาบอกว่าประชาธิปไตยของโบกับของฟ้าเดียวกันซึ่งน่าจะโยงใยไปถึงธนาธรและปิยบุตรด้วยเนี่ยหน้าตาชัก ไม่เหมือนกันซะแล้วเนี่ยหรือการพูดถึงวัฒนธรรมความอุบาทชาติชั่วในเรื่องของการพาพวก เอาทัวร์มาลงเพื่อปิดกั้นความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปเนี่ย อันนี้ถือว่า เป็นเรื่องต้องเรียกว่าท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ชอบทั้งคุณโบและไม่ชอบทั้งฝ่ายโน้นอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะซีดปาก ภาษาปากใต้เขาเรียกได้แรงอกนะแต่จริงๆเรื่องนี้มีนัยสำคัญครับในทางการเมืองเป็นอย่างยิ่งถามว่าทำไมโบเกิดอะไรขึ้นถึงออกมาโพสต์แบบนี้ มี ลักษณะของก็เรียกว่าสับขาหลอกหรือการลับลวงพราง หรือไม่ หรือจริงๆแล้วเป็นความแตกแยกแตกหักกันจริงๆแล้วความแตกแยกแตกหักนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากเหตุผลกลใดต้องยอมรับนะครับท่านผู้ชมว่าในปีนี้ครับท่านผู้ชมการเมืองไทยเนี่ยจะมาถึงจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจุดเปลี่ยนที่สำคัญนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าประเด็นเรื่องของการปกป้องหรือการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยจะกลายเป็นประเด็น ที่เป็นพลวัตหลักของ การเมืองไทยที่มันจะขับเคลื่อนไป ในภายภาคหน้านับจากนี้ก่อนหน้านี้ถ้าเราไปดูนะครับท่านผู้ชมมันจะมีเขาเรียกว่า ขั้วใหญ่ๆอยู่เนี่ยออกเป็นสองขั้วขั้วหนึ่งก็คือขั้วที่ออกมาก็เรียกว่าพิทักษ์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ขั้วอีกขั้วหนึ่งก็คือพวกที่ออกมา แสดงตนในความคิดเห็นที่จะเรียกว่าต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้ทีนี้เมื่อลงไปดูในรายละเอียดครับพวกทั้งสองขั้วนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่ ไม่ใช่แยกจากกันโดยเด็ดขาดนะครับเช่นในขั้วของฝั่งที่ออกมาพิทักษ์ปกป้องสถาบันเนี่ยบางพวกก็ชอบพลเอกประยุทธ์แต่บางพวกก็ไม่เอารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เห็นไหมครับมันมีความต่างตรงนี้อยู่เช่นเดียวกันครับกับพวกที่ออกมาต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์บางพวกเขาไม่เรียกตัวเองว่าพวกต่อต้านนะครับเขาเรียกตัวเองแค่ว่าเป็นพวกปฏิรูปคือต้องการให้มีการปฏิรูปสถาบันแบบ ใดแบบหนึ่งและไม่ได้คิดเกินไกลไปถึงว่าจะมีความคิดถึงขั้นล้มล้างพวกนี้มีอยู่จะเป็นใครบ้างท่านลองไปดูเอาเองแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ที่นายธนาธรนายปิยบุตรออกมาพูดแน่นอนครับแต่มีอยู่ อีกพวกหนึ่งต้องการมากกว่า การปฏิรูป แบบ อ่อนๆคือต้องการที่จะผลักดันไปให้ถึงจุดที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญสามารถที่จะ ควบคุมสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างสมบูรณ์ แบบที่เกิดขึ้น ที่ประเทศอังกฤษพวกนี้ นี่คือธง ของฝ่ายที่เรียกว่าต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์มีท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้นพวกนี้ต้องการอย่างไรพวกนี้ต้องการเช่นยกเลิกมาตรา 112 สามารถวิจารณ์พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ในที่สาธารณะโดยไม่มีความผิดกฎหมายหรือถ้าจะมีความผิดก็เป็นความผิดทางด้านกฎหมายแพ่งเท่านั้น เห็นไหมครับ ข้อเสนอบางอันของนายปิยบุตรของนายธนาธรของพรรคก้าวไกลก็จะ ร่วม คลุกผสมกันอยู่ในกลุ่มพวกนี้แหละแยกกันยาก แต่อีกฝั่งหนึ่ง พวกนี้ชัดเจนครับว่า ไม่ได้ต้องการแค่ปฏิรูปคือดันไปจนถึงเรื่องการ ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เปลี่ยนประเทศให้เป็น สาธารณรัฐส่วนจะเป็นสาธารณรัฐแบบเสรีนิยมเหมือนใน โลกตะวันตก หรือจะเป็นสังคมนิยมก็ ไม่รู้ครับพวกเดียวกันเองก็ยังทะเลาะกันอยู่ แต่พวกนี้คือไปสุดลิ่มทิ่มประตูออกไปอีกก็คือ ต้องการล้มล้าง สถาบันพระมหากษัตริย์ทีนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวในรอบปีที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม จุดเปลี่ยนที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ในวันที่10 สิงหา เมื่อประเด็น10ข้อเรียกร้องถูกจุดขึ้นการจุด ขึ้น ของ10ข้อเรียกร้องซึ่งแน่นอนว่าถูกตอบรับโดยนายธนาธรนายปิยบุตรคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกล 1,118 อาจารย์ทั้งหลายแหล่ชาญวิทย์ถึงออกมาบอกว่าโอ้โหประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นแล้วการเสนอเรื่องนี้ด้านหนึ่งสำหรับฝั่งที่ออกมาต่อต้าน ถือเป็นการยกระดับ ในทางยุทธศาสตร์แต่ การยกระดับนี้ก็มีผลเสียคือเมื่อไม่ได้รับการตอบรับจากประชาชนอันเกิดจากกรณีที่เราเห็นได้ชัดก็คือปรากฏการณ์หนักแผ่นดินไล่ทอนทั่วประเทศ ยิกทอนทุกอำเภอ และแพ้ ทั้งแผ่นดิน ของการเลือกตั้งนายกอบจ.ของคณะก้าวหน้า เลยทำให้ข้อเสนอเรื่องการต่อต้านปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ผลักดันพวกนี้กลุ่มนี้ให้ไปเหมือนกับติด อยู่บนยอดดอยกลายเป็นข้อเสนอที่ผูกมัดตัวเองลงมาจากดอยก็ไม่ได้ จะก้าวพุ่งขึ้นไปก็ทำไม่ได้อีกเพราะคนไม่เอาด้วยแต่จะลดระดับลงมาก็ไม่ได้อีกพรรคที่โดนผสมโรงร่วมกับไปด้วยก็คือพรรคเพื่อไทยครับเพราะไปประกาศแม้ว่าจะไม่แสดงตนออกหน้าออกตาเหมือนกับคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกล แต่ก็แสดงตนที่จะยืนอยู่เคียงข้างม็อบเคียงข้างเด็กปลดแอกจนสุดท้ายเกิดปรากฏการณ์พรรคแตกสุดารัตน์โภคินวัฒนา ยกแก๊ง กันลาออกทั้งที่คนกลุ่มนี้ก็ถือว่า อยู่กับเพื่อไทยมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกปรากฏการณ์พรรคแตกยังไม่พอครับมันบานปลายเขาเรียกว่าลุกลามไปถึงการแตกหรือการสิ้นสุดยุติบทบาทของนปช.อีกด้วย ตรงนี้ผมชัดเจนนะครับ แม้ว่าทางคุณสุดารัตน์คุณโภคินคุณวัฒนาอาจจะไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้อย่างชัดเจนแต่ เดี๋ยวผมจะลำดับให้ดูว่า มันมี เมสเสจบางอัน โดยเฉพาะของคุณวัฒนาเนี่ย ที่ อ่านได้ว่า ไม่ต้องการที่จะเดิน ข้าว ล้ำ ไม่ต้องการประชาธิปไตยที่ ถึงขนาดล้ำเส้นไปถึง ประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์ขณะเดียวกันในฝั่งนปช.ไม่ต้องพูดถึงครับ จตุพรออกมาพูดเองว่า นปช.ขอจำกัดข้อเรียกร้องของนปช.อยู่ที่ข้อเรียกร้องเดิม ข้อเรียกร้องของเด็กของเยาวชนนั้นก้าวไกลไปกว่าที่นปช.จะเดินตาม ไปได้แล้วจึงขอให้ยุติบทบาทของนปช.ลงเห็นไหมครับธนาธรก้าวหน้าก้าวไกลนักวิชาการตอนนี้ต้องแพ็กรวมกันแล้วไปติดคาอยู่บน ข้อเสนอ ที่ตัวเองคิดว่าจะกลายเป็นข้อที่ ทิ่มทะลวง ให้สังคมไทยเนี่ย นำไปสู่การปฏิวัติหรือการเปลี่ยนแปลง ระบอบการปกครอง ตัวเองไปคาอยู่ตรงนั้นแต่สำหรับเพื่อไทยกลุ่มที่ยัง พอขยับเขยื้อนได้ก็ต้องแตกฮือกันออกมาครับเพราะไม่ฉะนั้นคุณก็จะถูกนับถูกผสมโรงเข้าไปด้วยว่าเป็น ร่วมขบวนกับพวกที่ต่อต้านล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์บางคนอาจจะออกมาเพราะดูทิศทางแล้วก็ กูออกมาดีกว่า บางคนอาจจะออกมาเพราะว่าจุดยืนในทางการเมืองของตนเองนั้นไม่ได้มีเรื่องประเด็นพระมหากษัตริย์อยู่จริงๆอันนี้ท่านก็ไปแยกแยะเอาเองครับตรงนี้แหละครับที่ผมอยากให้ไปดูเพราะมันมีคำพูดนะครับ ของคุณวัฒนาอยู่ในบางเรื่องที่น่าสนใจ ไม่ต้องย้ำนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณวัฒนาเคยเปิดศึกนะครับทะลวงไส้โรมรังสิมัน พรรคก้าวไกลกันแบบกระซวก ไม่ ไว้หน้าไว้ตากันมาหลายครั้งแล้วนะครับผมไม่ต้องเอามาเล่าย้อนแต่คุณวัฒนาพูดนะครับเรื่องนี้ ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับพูดถึงม็อบครับพูดบอกว่าการชุมนุมเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมตอนนั้นม็อบกำลังถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังรอยต่อระหว่าง ความคึกคักกับกำลังจะเดินเข้ามาสู่ จุดที่เรียกว่าเป็นช่วงขาลงของม็อบนะครับแต่ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ย แต่คุณวัฒนาบอกครับว่าการเคลื่อนไหวของม็อบเนี่ยสุดท้ายประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองครับหากการชุมนุมของม็อบ ขาดความชอบธรรม หรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนส่วนใหญ่ผู้ชุมนุมก็จะลดลงและจะไม่ได้รับการสนับสนุนนัยยะตรงนี้เนี่ย สำคัญ ซึ่งคุณวัฒนาเนี่ยใช้คำแบบนี้นะครับบอกว่ายังมีคนพยายามปั่นกระแสหลอกต้มชาวบ้านว่าร่างทั้งสองฉบับที่ผ่านรัฐสภาไม่สามารถแก้ได้ครบทุกเรื่อง ก็เป็นเรื่องบิดเบือนตรงนี้น่าสนใจครับคุณวัฒนาอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อยกเว้นไม่แก้หมวด1หมวด2นั้นไม่ใช่หลักการสามารถแปรยติเพื่อให้สสรแก้ไขได้ทุกหมวดอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับกรรมาธิการ เสียงส่วนใหญ่หากเห็นด้วยก็แก้ไขได้ทุกเรื่องแต่ตรงนี้ผมก็คิดว่าคุณวัฒนาก็อาจจะรีบสรุปเร็วไปนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าแก้ไขทุกเรื่องถ้าแก้ไขได้ทุกหมวดมันก็จะเข้าข่ายกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเคย มี คำชี้ขาดออกมาแล้วเมื่อพรรคเพื่อไทยพยายามจะ ยื่นเสนอแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับและก็ศาลชี้ขาดออกมาว่าการแก้ทุกหมวดนั้นเนี่ยเท่ากับเป็นการแก้ทั้งฉบับซึ่งจะต้องกลับไปถามประชาชนผู้ที่เป็นผู้สถาปนาอำนาจรัฐธรรมนูญก่อนว่าจะยอมให้แก้ทั้งฉบับหรือไม่ อ้าวนี่แหละครับท่านผู้ชม ตรงนี้ กลับมาที่เรื่องของคุณโบครับคุณโบ ผมไม่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างของทั้งสองคนแล้วครับถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่เอามาพูดถึงแต่ชัดเจนว่าณขณะนี้คุณวัฒนาลาออกมาจากพรรค เพื่อไทยออกมาพร้อมกับคุณหญิงสุดารัตน์ ที่ต้องจับตาดู ว่าจะเคลื่อนไหวหรือแสดงบทบาททางการเมืองกันอย่างไรต่อ ปรากฏการณ์ที่ออกมาเขาเรียกว่าขัดขาหรือออกมาแย้งออกมายันกับ คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลหรือม็อบของคุณวัฒนาก็ตามติดมาด้วยกรณีที่คุณโบได้โพสต์และก็ได้กลายเป็นประเด็นกัน อย่างที่ผมได้เล่ามาแล้วตั้งแต่ต้น ตรงนี้แหละครับ ที่ก็ต้องตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าอันนี้จะเป็นการแตกหักกันหรือจะเป็นแค่เกมสับขาหลอกเพราะการเมืองมันก็ สุดท้ายแล้วผลประโยชน์หรือว่าสิ่งต่างๆมันทำให้ใครยังคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่าก้าวย่างต่อไปพรรคการเมืองใหม่ๆจะเกิดขึ้นหรือไม่ภายใต้ การนำของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่ขณะนี้หลุดพ้นออกมาจากปีก ของทักษิณชินวัตรแล้วและสิ่งที่ต้องจับตาดูกันครับก็คือว่าในพรรคการเมือง ถ้า เป็นพรรคใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั้นเนี่ย จะปรากฏ บทบาทของนักการเมืองหญิง หน้าเก่าแต่เป็นนักการเมือง คนใหม่ ขึ้นมาที่มีชื่อว่าโบ ณัฏฐาหรือไม่กรุณาติดตามกันครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย